ย่างใหม่ดีจ้ะ จับ ย่างใหม่ๆหอมๆน้ำแซ่บปลาดุก สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ะมาพบมาพอกันคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะสาวเดือนได้ซุปเห็ดพี่น้องเอ้ยซุปเห็ดใส่มะเขือ อบปลาดุกค่ะอบเอาได้จะเด้ออบหม้อไร้น้ำมันจ้ะมันจะรีดแบบน้ำน้ำมันออกให้เราดีมากเลยจ้ะปลาดุกเหมือนย่างเลยจ้ะ ปลาดุกมาจากร้านไทยนะจ๊ะ ผักสร้างอ่างงามมีแต่ผักสดพี่น้องโอ้ยสวยสุดข่อยสิได้อยู่ได้กินกว่าทำความสะอาดบ้านแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาที่นี่คนละหิวข้าวแต่บัดนี้มาเด้อ จักไปก่อน <laughs> อย่าสร้างแมวเป่าคือเก่า ฟ้าเขียวฟ้าเขียวคดเขียวสนดอกเอ้ย กินเพราะกินข้าวแซ่บพี่น้องค่ะกินหลายมันก็เมาเจ้าพี่น้องเอ้ยกินเป็นเป็นกระใสค่ะ <laughs> มาได้จะจะจวด อืม อืม ปลาสับ ซุปเห็ดฟาง เว้ยซุปเห็ดนางรมสนดอก กับข้าวเหนียว ทั้งหนึ่งข้าวเหนียวทั้งเห็ดกับข้าว มาเด้อ ผักผักกระแยงแล้วก็ นี่ค่ะผักกะหล่ำที่คอยปาดออกแล้วจะเป็นแบบนี้ มันก็ทรงคือกะหล่ำนะคะเวลาเขาอ่อนปาดแล้วมันก็สิบ่เห็นเป็นหัว มามาที่นี่ <coughs> ขอไป แซ่บข่อยมาเด้อ แซ่บแซ่บแบบบ้านๆวันนี้อยากกินอันย่างปลาดุกมา แจ่วเห็ดก็อยาก <laughs> อืมแบบ มา ปลาดุก อืม แบบ กินมาบ่อยว่าจะไปป่นทนตัวมันมา เป็นอ่ะ อืม อืมกลาง เอาไปยัง มันแจ่มแบบ ตัวนี้เนาะ อยากถ่ายรูปเนาะถ่ายแล้วถ่ายอีก แต่ว่าอัน อย่างไฟทานสิหอม อบเอาก็แซ่บอยู่ มันหอม อืม แซ่บ มาจ้ะ ตุ๊บเป็นใส่มะเขือ แห้งดีขนาดเลย ย่างเป็นชั่วโมงอบเป็นชั่วโมง ค่อยๆอบ จะมะเขือน้อยแหล่ๆเลยป่ะ นี่แหละค่ะ ไปซุปใส่ ก็มะเขือเปาะ ซุปใส่กัน ผักหอมเปรย์ จับ จับคุณหอดบานครับ อยู่มาหามันบาน อืมมันบอก กินปานบ่ขม ขม ขมจัด ตัวอะไรบ่จ้ะก็ลืมมาละแต่ว่าบ่แพงหรอกค่ะปลาดุกมันหาง่ายอยู่ อืม ถ้าปลาดุกแช่แข็งแบบนี้เอาไปต้มน้ำปลาร้าข้าวไหม ต้องสดๆอ่ะ เคยเห็นเหรอคะ มันต้องเฮ็ดแบบใหม่ๆอหย่างแบบทอดกรอบๆ แล้วไปผัดนะ อร่อย รู้แหละแต่คนเฮ็ดบ่เป็น อืม กันตรงปาก อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง มันก็เดี๋ยวถอยยังไงวะ แซ่บเข้ากัน แซ่บไหมฮะ หายเมื่อยเลยทำความสะอาดบ้านจนเมื่อยไอเลย พรุ่งนี้ทำงาน เห็ดนางฟ้าฝรั่ง ครับความสุข <coughs> ความสุข อาหารบ้านเรา คนถามบรรยากาศบ้านข่อยตอนนี้เหรอหิมะตกค่ะ ตกแล้วก็เป็นน้ำแข็งติดลบค่ะ อากาศหนาวมากเลยจ้ะติดลบทุกวัน บ่เซาหนาวง่ายหรอก เมษา เมษาจักละลายบ่ แซ่บ ซุปเห็ดก็แซ่บนะ หน้าตาก็บ่ได้แต่งข่อยเพิ่น <laughs> บ่เฮ็ดหยังแล้ว วันหยุดก็ไม่เหมือนวันหยุดเนาะเป็นแม่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดทุกอย่าง ไม่ ผู้ใดเป็นแม่ว่าเป็นแม่บ้านบ่เมื่อยเมื่อยค่ะ มันไปทำงานนอกบ้านอีกเมื่อย มันก็เดิมอีก ยังลูกน้ำ หัวข่อยย่างไปย่างมา ท่านกินข้าว พ้นหยุด งามหลายเลย ครับ อย่างใหม่ดีจ้ะ ครับ อย่างใหม่ๆหอมๆ น้ำแซ่บปลาดุก ค้างช่วยด้วยแต่ปน อืม กินมาเบิดไปใส่ตู้ไว้พี่น้อง ก็หิวข้าวหลายก็กินได้หน่อย ทั้งหิวทั้งเมื่อย ปวดงานหก ไม่มีเวลาเผ็ดเลยพี่น้อง เป็นงานมาหกกับเมื่อยเนาะเมื่อยเมื่อย เพราะช่วงนี้บ่ค่อยมีงานกันเลยบ่ค่อยปานใด อืม อันนี้ไปแล้ว คนมักกินหาง อืมกรอบเลย ขออนุญาตกินให้อิ่มเนาะ บ่ขอใส่ตู้ไว้บ่ทิ้งค่ะเอาล่ะล่ะพี่น้องจ๋าสาวเดือนอิ่มค่ะพี่น้องกินบ่เบิดเด้อค่ะเด้อมันหลายสาวเดือนซุปไปถึงกินมื้อใหม่ปลาดุกข่อยเอาไว้แต่ตำแจ่ว เออ ไม่ทิ้งค่ะพี่น้องค่ะผักก็ไปใส่ตู้ไว้เออจะทิ้งทำไมล่ะมันยังบ่บูดบ่เสียอยู่เนาะ กินจนมันบูดหมดละ <laughs> มันว่าพี่น้องจ๋า แล้วก็พี่น้องค่ะมาคลิปนี้ของสาวเดือนจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้จ้าพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ